เมาช่ำยำบันเทิง
เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอย่างเต็มรูปแบบแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวของสองนางเอกเคมีฟ้าประทาน LingOrm หรือ LingLingKwong และออมกรณ์นภัสที่ตัดสินใจมอบอำนาจให้ทนายความและผู้จัดการส่วนตัว เขาแจ้งความกับตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี เพื่อเอาผิดกลุ่มซาแซง 5 ราย หรือแฟนคลับที่หลงไหลคลั่งไคล้ศิลปินจนเกินเหตุ มีพฤติกรรมตามติด คุกคามความเป็นส่วนตัวของพวกเธออย่างหนักหน่วง ถึงขั้นบุกรุกบ้านและคอนโด อีกทั้งยังขึ้นไปถ่ายภาพรถยนต์ส่วนตัว และเฝ้าอยู่หน้าที่พักของดาราสาวทั้งวันทั้งคืน โดยแอบอ้างว่าจ้างคนขับรถให้บอกกิจกรรมตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งทางต้นสังกัดได้ทำการไล่คนขับรถออกไปแล้ว แต่เรื่องราวไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะยังมีการตั้งกลุ่มในแอปพลิเคชัน LINE ขึ้นมา เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวของดาราสาวทั้งสองคน พร้อมใช้ถ้อยคำใส่ร้ายให้เกิดความเสื่อมเสียอีกด้วย โดยจะพยายามติดตามศิลปินไปทุกที่ ถึงขนาดจองตั๋วเครื่องบินไปนั่งใกล้ๆ ทุกๆ ครั้งที่มีการเดินทางไกล มีการจับผิดใส่ความว่าดาราสาวหลอกลวง ทั้งยังเข้าไปหาคุณแม่ผู้จัดการส่วนตัว สร้างความเดือดร้อนและความหวาดกลัวกับทั้งสองคนเป็นอย่างมากค่ะ
ก็จะถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด
ค่ะ
ค่ะ
ช่อง
ทั้งสองคนเลย
เออทางช่องออกมาโดนซาแซงตามอ่ะพี่หลิง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนก็ได้ครับ
ก็จริงๆมันก็เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วก็จริงๆมันคือกลุ่มน้อยแหละกลุ่มหนึ่งกลุ่มคุณกลุ่มน้อยที่แบบมาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้แบบอยากขอพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองใช่แล้วก็คือเวลางานเราเต็มที่
อืม
กับงานเราเต็มที่กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเวลาส่วนตัวหนูก็ เออ ใช่อยากคือหนูจริงๆค่อนข้างที่จะห่วงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองใช่ก็วอนให้แฟนๆแบบ เว้นระยะนิดนึงค่ะให้พื้นที่ส่วนตัวแล้วก็
อืม
ตามรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เป็นห่วงคือการตามรถมันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยก็เลยไม่อยากให้ทำคือเป็นห่วงความปลอดภัยของคนรอบข้างด้วยค่ะ
อ่าฮะ แปลว่าเรื่องนี้ก็คือรบกวนจิตใจมาสักพักแล้วหลักเดือนไหมคะหรือว่ายังไง
มีหลักเดือนค่ะก็มีความกังวลแล้วก็วิตกด้วยกังวลด้วยก็เลย
อืม
อยากวอนให้แฟนๆที่แบบ กำลังตามอยู่ก็หยุดการกระทำนั้นนะคะไม่งั้นจะดำเนินการ
ทางกฎหมาย
เป็นทางกฎหมายให้
อืม
ทางช่องดำเนิน
อย่างเขาตามนี่เขาตามยังไงคะถึงเราถึงรู้กับแสดงพฤติกรรมที่แบบแปลกๆเหรอคะหรือยังไงพี่
มันถึงขั้น
ก็จะมีแบบการตามรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การตามรถจากอีเวนต์
จากอีเวนต์หรือว่าสนามบินเราก็จะมีการไลฟ์สด
อืม
เกิดขึ้นก็จะเห็นทะเบียนรถเราชัดเจนเลย ใช่แล้วก็มาพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยมาขอถ่ายรูปแต่ว่าคือพอเราอธิบายเหตุผลไปแล้วเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ยเขาก็ออกไป ใช่
แปลว่าเรารู้จักกลุ่มคนนี้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใครยังไง
ตัวพี่หลิงก็รู้ เป็นใครหรือเพศอะ
ใช่ก็จะมีบางคนที่แบบรู้ทะเบียนรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนี้หลิงก็จะระวังมากขึ้นใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามค่ะเป็นคนไทยไหมคะ
อันนี้ ตอบได้ไหมคะอันนี้อาจจะไม่สามารถตอบได้
ตอบว่าต่างชาติหรือไทย
อ๋อ
ก็จะก็คือกลุ่มน้อยแหละที่เขาตามก็จะมีบางกลุ่มค่ะ
ค่ะ อืม หลายคน
อย่างนี้เรามีการเพิ่มมาตรการอะไรไว้ไหมคะว่าแบบเพิ่มอาจจะเพิ่มบริการหรือว่า
เพิ่มบริการหรืออะไรอย่างนี้
อืม
ไปที่อะไร
ใช่ก็
คือเอาว่าแบบต่อให้เพิ่มบอดี้การ์ดแต่ว่าแบบถ้าคนจะขับรถตามเขาก็ยังขับตามได้ค่ะเพราะฉะนั้น คือเรื่องนี้โดนกันทั้งคู่เพราะฉะนั้น
ค่ะอืม
ก็เลยนั่นแหละค่ะนอกจากไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอพื้นที่ส่วนตัวพวกเราแล้วก็ แบบรักเราอย่างแบบตามกฎระเบียบเราจะได้อยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรเงี้ยพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นความรู้สึกไม่ปลอดภัยความรู้สึกกลัวรู้สึกระแวงอะไรอย่างงี้มันก็มีเยอะ
มัน
เหมือนกัน
เห็นบอกว่า
ทุกวันนี้ก็ยังมีความระแวงอยู่
ก็กลัว
ทุกวันนี้รู้สึก ใช่ก็จะมีความกังวลเวลาแบบกลับมาคือก็จะไม่ได้กลับ
อ๋อ
พื้นที่ส่วนตัวเลยก็จะไปที่อื่นก่อนแล้วก็
ไป
ระวังคือก็ติดกล้องไว้เผื่อที่จะมีหลักฐาน ใช่ค่ะแล้วก็ เวลารับของอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังมากขึ้น
อืมส่วนมากคนดาราบางคนเขาจะตามไปแบบเหมือนซาแซงเขาจะตามไปแบบ
ก็จะตรวจสอบให้ดี
คอนโดหรือบ้านอะไรอย่างเงี้ยของเราไปถึงขั้นที่แบบ
ทำไปตก
เรื่องนั้นเลยใช่ไหมคะ
ขั้นนั้นเลยไหม
ถึงคอนโดเลยค่ะ
อืม
ซึ่งจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราไม่ได้อยากให้เปิดเผยว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็เป็นเวลาส่วนตัวของเราด้วย ใช่หวังให้ทุกคนเข้าใจ
มันคือนอกเวลางานเลย
ใช่อยากให้ทุกคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือแฟนๆจริงๆแฟนๆเราน่ารักมากส่วนมากก็คือเข้าใจแล้วก็ช่วยกันบอกว่าแบบเอออย่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะแฟนๆเราน่ารักมาก
สุดท้าย
มันกระทบกับการใช้ชีวิตส่วนตัวของเรามากแค่ไหน
ๆพอรู้เรื่องมันก็กระทบบ้างสิคะแบบมันเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่าใช่ถ้าเราโดนตามไปพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัว
อืม อืม
อืม
เป็นใครออมเชื่อว่าใครโดนก็น่าจะกลัวเหมือนกันค่ะ
ทั้งคู่มีโอกาสได้คุยกับทางช่องไหมคะมีหาแบบแนวทาง
อืม
solution การแก้ปัญหายังไงบ้างไหม
ค่ะทางทีมงานที่ช่องก็คือช่วยเต็มที่
อืม
ช่วยเต็มที่แล้วก็คอยปกป้องเราเต็มที่ค่ะ
แล้วส่วน
อืม
จิตใจทางข้างหญิงคือมีเป็นแบบ panic บ้างไหมเพราะดูเหมือนเราแบบ
ค่อนข้างกลัวด้วยพี่หลิงพี่ออม
กังวลกังวลมากเลย
มีความกังวลค่ะแต่ว่าจะพยายามแบบเข้มแข็งเอาไว้เพราะว่า <coughs> มันคือสิ่งที่แบบเราสามารถทำได้แล้วก็พยายาม รวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินการทางกฎหมายค่ะ
เช่นกันค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าเราทำงานมาด้วยกันทำหลาย ๆ อย่างด้วยกันก็ มีอะไรก็บอกกันนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องเราสองคนก็เราคุยกันตลอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมีอะไรก็บอกกันค่ะ
ใช่จริงๆเราค่อนข้างที่จะ support กันและกันแล้วก็เชื่อว่าช่องสามก็ไม่ปล่อยไว้หมายถึงว่าช่องสามก็คอย support เราแล้วก็ปกป้องเรา ใช่เต็มที่ค่ะ
เอาปิดท้ายจะหนูบอกแฟนๆหน่อยว่า
พี่ออมคะขออนุญาตสอบถามเลยค่ะว่า คนที่คุกคามเราอ่ะ
แก๊งเดียวกันกับ
คนเดียวกันแก๊งเดียวกันกับของพี่
ที่
ไม่ทราบค่ะออมไม่เห็น
ไม่ทราบ
ออมเห็นแค่รถใช่
ไอ้หนูฝากบอกแฟนๆหน่อยว่าอย่าแบบว่าขอเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราด้วยอะไรแบบนี้เป็นภาษาจีนก็ได้ภาษาไทยก็ได้
อ่ะเป็นพี่หลิงเป็นภาษาส่วนพี่ออมเป็น
เป็นไทยก่อนแล้วกันนะ ก็อยากจะขอร้องค่ะทุกคนแบบอยากให้ พวกเราอยากขอพื้นที่ส่วนตัวให้บ้านได้เป็นบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้มีเวลาส่วนตัวให้กับพวกเราบ้างคือพวกเราเวลาทำงานพวกเราก็จะเต็มที่เหมือนกันค่ะแล้วก็อยากให้ทุกอย่างอยู่ในระเบียบพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆอย่างมีความสุขค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หมายถึงด้วยหรอ
อ่ะพี่หลิงเผื่อพี่หลิงยังพูดภาษานั่นอยู่อะค่ะ
เออเอาไหม
จริงหรอ
ขอสักนิดนึงเผื่อเป็นต่างชาติ
แล้ว
เดี๋ยวเขาไปเอาไหม
อ่าได้ได้
ขอซับ
กระซับได้ค่ะ
โอเคได้